คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะครับผมเนาะเออวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับจ้องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็ปาทุนมาสามร้อยนะครับทุกคนอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน วี สอง นะครับก็เล่นเป็นเวลาห้าโมงยี่สิบนะครับนะอ่ะโอเคจัดไปวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับก็ขอไล่เบรไปเลยแล้วกันนะครับนะอย่างละสิบรอบเหมือนเดิมนะครับนะเออก็สตาร์ทที่สิบห้านะทุกคนนะเอาเรื่องนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเออจัดไปครับผมวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับนะเอาเต็มกระบิวนะครับนะเออ โอเคขอสวยๆหน่อยนะ <laughs> ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยวันนี้เออเกินไปกว่านะ โอ้ยดู น่าจะได้มงกุฎแทนนะเออ เดือนนี้ไม่รู้ไปไหนหมดนะมงกุฎนะไม่ค่อยมีเลยนะเดี๋ยวนี้นะหายเบิดเลยนะครับตั้งแต่อัพใหม่มานะ โอ้โหตั้งแต่อัปเดตใหม่มา มงกุฎไม่มีเลยนักรบแทบจะไม่เห็นเลยนะทุกคนนะเออ มงกุฎนี่หายจริงๆนะครับนะเออ super win แทบจะไม่ลงนะครับเออเกินไปกว่านะมันจะอัพแต่มะเขือพวงอะไรนะครับนะ หนูรับไม่ได้นะครับโอ้โหเกินไปกว่านะ โอเคสวยงามครับ <laughs> เนี่ย อ่ะไปดูกันต่อนะครับซาร่า โอเคเต็มกาลาบิลนะครับเออ อ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะที่สำคัญเลยฝากไปกดติดตามช่องเกม พี จี ด้วยนะครับนะ อ่ะไปสิบรอบนะครับฝากไปกดติดตามช่องเกม พี จี ด้วยนะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับตามชื่อช่องนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ข้างหลังไปด้วยนะครับคำว่า พี จี นะครับไปด้วยนะโอเครู้เรื่องนะครับนะเออเข้าใจไหม โอ้โห โอ้โห คลิปนี้แจ้งเตือนหรือไม่แจ้งเตือนยังไงก็คอมเมนต์บอกผมมาด้วยแล้วกันนะครับอ่ะโอเควัยรุ่นรอซองนะครับ <laughs> จัดไปวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนะครับเออ โอเค โอเคเต็มกาลาบิลนะครับคืนนี้นะเราเจอกันใน พี จี อีกแน่นอนนะครับซองนะเออวันนี้นะใบไว้ก่อนบอกไว้แค่นี้แหละว่าช่อง พี จี นะครับคลิปช่อง พี จี นะมีซองเออมีซองด้วยนะครับโจ๊กเกอร์ก็มีซองวันนี้นะเออมีซองคู่เลยเป็นไงเต็มกาลาบิลไหมล่ะเออวิวตกยังแจกซองอ่ะเอาเต็มกาลาบิลไหมล่ะอ่ะอย่าลืมกระทืบไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ วิวจะตกแค่ไหนก็ไม่หวั่นนะครับเราแจกซองทุกวันนะครับจุกลู่จุกลู่นะครับ มีแจกเบิ้ลด้วยนะเป็นเออเป็นไงเต็มกาลาบิลนะครับ สวยงามนะครับนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเจอเจอเกอร์แล้วก็ไป พี จี ต่อนะครับ โอเคสองรัวๆนะครับ <coughs> ใครที่ไม่ได้กดติดตามนะห้ามพลาดบอกก่อนหุยขวานเฮ้ยสองลายเหรอเอ้าเต็มกาลาบิลนะครับมาได้ปลือนี่ โอ้โหฟรีตาปินมาได้ปลือ อ่าเมกานะครับน่าจะเมกานะ ฮันแน่ เป็นกันจังไดเป็นจังไดเมกาวินเฉยเลยนะครับวัยรุ่นนะเอ้าเต็มกาลาบิล โอ้เธอหวานเจี๊ยบนะครับ อ่ะขอสวยๆนะ อ้าวดูดอกนี้โอ้โห งามแท้นะครับวัยรุ่นนะโอ้โห สุดจัดนะครับนะอ่ะโอเคเต็มกาลาเบี้ยวแต่ละดอกนะครับโอ้โหโคตรสวยเป็นไง โอเคนะครับก็จอกมาที่โอ้โหสองพันเป๊ะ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 เลยนะครับทุกคนอ่ะขออนุญาตตัดเศษแล้วกัน เป็นจังไดขนาดตัดเศษนะเนี่ย เป็นจังไดขนาดตัดเศษนะครับวัยรุ่นนะ โอเคเต็มกาลาเบียวนะครับก็โอ้โหไม่ไปต่อดีกว่านะครับบวกมา สองพัน แบบหวานเจี๊ยบนะครับทุกคนนะเออโอเครู้เรื่องนะครับนะอ่ะโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับวัยรุ่นเนาะ ก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าเด้อบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบเออ